สวัสดีครับทุกคนอยู่ช่องเรือรูบิกครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมพาพี่ทอมมี่ครับ เล่นรูบิก3 30 ลูกนะครับ ส่วนผมจะเล่น2ลูกครับมาดูกันว่าใครจะได้เวลาเท่าไหร่ครับ พร้อมแล้ว นี่ต่อ ผมขอไม่ดูรูบิกนะเพราะมันเมื่อยมือ พี่ทอมมี่เล่น3-30 ลูกนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ ขอให้ถึง200,000นะครับพี่ทอมมี่ เฮ้ย ขอให้ถึง600,000นะครับ สุดโชคดีนะ ใช้เวลาไปทั้งหมด2นาทีจุด32 2นาที32วินะครับ ก็สรุปถ้าพี่ทอมมี่แก้ได้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ